กราบสวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน นงถนอมศรีปทุมบาลนะคะ <laughs> ขอเซฟผมหน่อยนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้ วันนี้เป็นวันศุกร์เป็นวันสุดท้ายของอาทิตย์เนาะวันนี้เนี่ยออกคลิปช้า เพราะว่า คือมันไม่มีประเด็นอะไรเท่าไหร่เนาะแต่ว่านงก็ไป จริงๆว่าไม่มีประเด็นมันเป็นประเด็นที่สำคัญนะคะ ในตอนนี้ เนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยนะคะนงได้ไปรับฟัง คลิปของลุงพลเนาะที่พูดถึงเหล่ายูทูบเบอร์เนาะ โดยเฉพาะ คุณสุเทพเนาะแล้วไม่ใช่โดยเฉพาะในทางที่ไม่ดีนะคะ ก็คือว่านั่นคือเป้าหมายเหมือนกับว่านงไปฟังแล้วนั่นคือเป้าหมายที่ลูกลุงพูดถึง คุณสุเทพเนี่ยเนาะ นงมองเห็นความรู้สึกที่ดีแล้วก็ ความรักความห่วงใยที่ลุงมีนงก็ได้ไปคอมเมนต์อยู่นงไม่ได้ดูสด เพราะว่า ช่วงนั้นนงอาจจะติดภาระเนาะแต่ก็ไปดูย้อนหลัง มันเป็นคือไปนั่งฟังแล้วเนี่ยนงมีความรู้สึกว่าลุงเนี่ยเป็นคนที่ ไม่เหมือนคนอื่นในความคิดของเราเนาะ เป็นคนที่มีวิธีการคิดแล้วมีมุมมองที่ดี การที่จะ พูดหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับ องคาพยพนงใช้คำว่าองคาพยพแม้ไม่ได้มีการจัดตั้งขึ้นเป็นระบบว่าเนี่ยนะคือกลุ่มของเรานะคนนั้นเป็น กลุ่มทางสายไหนทางฝ่ายไหนอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแต่ว่ามันหลอมรวมไปโดยความ สัมพันธ์ ที่ดีต่อกัน ใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่าเนี่ยเรานะรักลุงพลนะ รักและสงสารลุงพลป้าแตนเนาะก็จะ โทษนะคะก็จะอพยพตัวเองนะเท่ากับว่าอุปโลกตัวเองเข้ามาเป็นกลุ่มคนรักลุงรักป้าซึ่งมันไม่ได้มีการเขียนใบสมัครซึ่งมันไม่ได้มีการบอกว่าคุณมีหน้าที่ทำอะไรแล้วคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้คุณจะทำอย่างนั้นไม่ได้ส่วนนี้เนี่ยมันไม่มีมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เหมือนกับสมัยก่อนที่พี่อุทัยเนี่ยเข้ามาเป็น YouTube แรกๆเนี่ยก็อาจจะ วิพากษ์วิจารณ์ เป็นลักษณะกลางๆมองดูว่ามันเป็นยังไง เกิดสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโดยธรรมชาตินงคิดว่า ตั้งแต่เริ่มเข้าไปเนี่ยพี่อุทัยก็คงจะมองดูว่าเฮ้ยมัน โดยความเป็นทนายความเนี่ยนะคะก็อาจจะมองดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาว่าอย่างนี้เนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือหรือว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นไหมลุงพลว่าอย่างนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้ไหมมันก็เกิดมองดูบริบทการทำงานของเจ้าหน้าที่อันนี้มันเป็นยังไงมันใช่เหรอมันขัดหูขัดตาเฮ้ยทำไมเขามาออกหมายจับเฮ้ยทำไมเขานั่นนี่มันเลยกลายเป็นหลอมรวมเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ย ถึงเวลามันเขาเรียกว่ามันร่อนนะมันร่อน มัน สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมาเป็นความรู้สึกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะไม่ชอบธรรมไม่น่าจะ ชอบมาพากลและไม่ชอบธรรมแล้วมีคนคนหนึ่งครอบครัวหนึ่งเนี่ย ถูกสังคม กระทำ แล้วก็ ถูก ภาครัฐอันนี้เป็นความคิดเห็นเท่านั้นไม่ได้หมายความว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่บางทีอาจจะมองว่ามันยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาก็เลย ในการวิพากษ์วิจารณ์มันจึงไปในแนวที่ว่าส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนเพื่อให้ทุกคนมีเพื่อให้ประชาชนหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีกับลุงกับป้าโดยอะไรคะไม่ใช่เป็นการมันจะไปมีความรู้สึกที่ดีกับลุงกับป้าได้ยังไงมันก็จะต้องเป็นไปโดย การพูดถึง พฤติกรรมเหตุผลต่างๆโดยใช้ ความรู้ในทางกฎหมายของเราเนี่ยมาวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็ สุดท้ายแล้วก็สนับสนุนว่าลุงป้าน่าจะไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดอันนี้มันคือหลักการของการที่ว่าเราจะไปเป็นYouTube ฝ่ายลุงป้าหรือว่าฝ่าย อีกฝ่ายตรงข้ามซึ่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เขาก็มีผู้เสียหายเป็นผู้ที่ ทุกคนสงสารในฐานะว่าเป็นแม่ของน้องผู้จากไป แล้วก็เขาก็มา ตั้งสมมติฐานไม่ใช่ตั้งสมมติฐานเขาเชื่อว่า ลุงเนี่ยเป็นคนทำมันจึงเกิดอาการที่ไม่ชอบเกลียดชัง สองฝ่ายนี้มันเกิดขึ้น พอไปฟังพอเราอยู่มาด้วยความรักต่อกันด้วยความเอื้ออาทรกันด้วยความคิดที่ไปในลักษณะเดียวกันนะพูดถึงความเป็น YouTube นะคะไปในลักษณะเดียวกันเนี่ย จนกลายเป็น YouTube สายลุงป้าเนาะ ทีนี้ พอมาเกิดการแตกแยกทางความคิด แล้วเกิดการกระทบกระทั่งกันอย่างรุนแรงเนาะในเหตุการณ์ช่วงนี้ค่ะ อาจจะมีแนวความคิดที่มันไม่ตรงกันนงมองว่าลุงก็ออกมาในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็พูดในลักษณะที่ดี หลังจากนั้นเนี่ยนงได้มาฟังนะคะ FC คือนงได้มาฟัง แอดสุเทพนงขอพูดถึงถ้าเป็นพี่อุทัยพี่อุทัยอาจจะบอกว่านงก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องพูดนี่แต่ว่านั่นคือนิสัยมันคนละอย่างเนาะนงเห็นอะไรแล้วนงคิดอะไรแล้วก็มีความเป็นตัวของเราเองเหมือนกันเราอยากจะพูดอะไรอยากจะทำอะไรแล้วก็ทำไปพอไปนั่งฟังวันนี้นี่นงนั่งฟัง คุณสุเทพเนาะพูดในครั้งสุดท้ายเนี่ยที่นงฟังเมื่อกี้เนี่ย นงก็มีความรู้สึกว่า คุณสุเทพเขาก็มีความคิดที่ดี ของเขาแล้วมันก็บางครั้งนงก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะที่ถูกต้องด้วยในบาง จริงๆมันถูกต้องนะคะเขาไม่นิยมให้ทำให้มีการเกิดมีการใช้ความเป็น YouTube ของเราเนี่ยไปใส่สีตีไข่จนมันเกินจริง แล้วทำให้เกิดความเกลียดชังในหมู่ FC เพื่อที่จะให้มันเกิดยอดวิวยอดไลค์อะไรเงี้ยนงถ้านงไปพูดแบบนี้เหมือนกับนงไปต่อว่าฝ่ายที่เป็นคู่ปรปักษ์ต่อกันอย่างคุณนทีหรือช่างตั้มหรืออะไรเงี้ยหรือคุณธนันอย่างเงี้ยนงไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นแต่นงเห็นใน ด้วยในมุมมองที่ว่า <coughs> การที่เราจะสร้างสรรค์ YouTube เนี่ย เป็นการสร้างสรรค์YouTube สายขาวนงใช้คำว่าสายขาวซะเพราะว่าอะไรคะถ้ามันจะนำไปสู่ความเกลียดชังและมันนำไปสู่การที่จะทำให้คนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมนงเห็นด้วยกับคุณสุเทพในส่วนนี้นะคะแล้วก็ตัวอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เห็นชัดนะคะ FC ในส่วนที่มันกำลังเกิดขึ้นกับเรานี่แหละเหมือนกับว่าเอาอย่าง เหมือนทนายโชคเนี่ยฟ้อง ไหลเนี่ยนะคะคือจริงๆทนายโชคเนี่ย ก็บอกว่าทนายโชคฟ้อง คดีฐานดูหมิ่นเนาะทั้งหมด15กรรมกรรมละ 20,000 รวมแล้ว 300,000 เขาก็พูดของเขาไปในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็อาจจะมี ใครหรือว่าโดยเทคนิคของท่านของ YouTube แต่ละท่านเนี่ยก็ไม่เหมือนกันวิธีการนำเสนอทำให้เกิดความรู้สึกว่าโอ้โหตายแน่อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆทุกคนก็รู้นะแล้วนั่นมันก็ไม่ใช่ คือที่จริงแล้วมันเป็นความผิดไหมล่ะในตอนที่เขาเอาไปทำเขาไป เขามีการไปพูด ต่อยอดเติมเข้าไปจนทำให้มันดูยิ่งใหญ่น่ากลัวแล้วก็โอ้โหเป็นการแก้แค้น ที่แบบ คราวนี้มึงตายแน่อะไรเงี้ยคือมันได้ใจ FC อย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราก็คือทางทนายเองก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่ามันไม่เกิดกับเรามันก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่เมื่อเวลาผลของคดีหรือว่าสิ่งที่เราไปสร้าง มันขึ้นมาเหมือนกับเขียนเสือให้วัวกลัวคือสร้างภาพที่ว่าโอ้โหเนี่ยมันคดีใหญ่นะมึงโดนเนี่ยตายแน่แล้วมันก็ได้ผลจริงๆ FC เชื่อแล้วก็ FC ก็ ก็เชื่อแบบนั้น ทีนี้ผลกลับมาเนี่ยเมื่อสิ่งที่มันเกิดขึ้น ผลกลับมาเนี่ยแม้สิ่งที่เราทำได้ประโยชน์ คือเขายอมรับสารภาพอย่างเงี้ย แต่ว่าผลกลับมามันทำให้ทำไมผลมันกลับมาเป็นคนละเรื่องล่ะคะ ก็เพราะการที่ว่ามันมีการไปสร้างภาพหรือว่าไปทำอะไรที่มันเกินกว่าความที่มันจะเป็น แล้ววันนี้เนี่ยที่คุณธนันเอ้ยไม่ใช่โทษค่ะที่คุณสุเทพเนี่ยพูดถึงประเด็นที่ว่า มีทนายโชคเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจำเลยอาจจะ ละเมิดอำนาจศาลซึ่งมันเป็นแค่ความคิดเห็น แต่อาจจะมีการไปต่อยอดทำให้มันเกิด ซึ่งเขายกตัวอย่างในเวลาเดียวกันตรงนี้ในนงก็เห็นด้วยนะคะ เห็นด้วยในส่วนนี้ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย บางทีเนี่ยนะ มันก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ ถ้าเกิดว่าเขานั่นนี่โอ้ยต่อยอดกันไปมั่ว อีลุงตุงนาง จริงๆ ทนายโชคอาจจะเป็นแค่เตือน แต่ว่า คนที่อาจจะนำไปพูดเนี่ยนะมันเกินกว่าเจตนาของเขา มันก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ นงก็เลยมองว่าสิ่งที่คุณสุเทพพูดก็ไม่ได้ก็ถือว่าถูกต้อง แล้วก็ยังมองในจุดยืนที่ว่าเราจะต้องทำงานอย่างสร้างสรรค์ เราต้องการความยุติธรรมอย่างไร บุคคลอื่นก็ต้องการความยุติธรรมอย่างนั้น ซึ่งมันสอดคล้องกับความรู้สึกของทนายนงและก็ทนายนบ แล้วก็พี่อุทัยก็คิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมนงถึงไม่ค่อยจะโกรธใครหรือว่าฝ่ายนั้นจะด่าจะว่ายังไงก็ไม่ได้โกรธมาก เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องการที่จะสร้างสรรค์สังคมเราไม่ประสงค์ที่จะ มาได้ผลประโยชน์จากส่วนนี้จนเกินเหตุ แต่ว่าการที่มันจะได้ผลประโยชน์ก็ควรจะต้องเป็นไปโดยชอบธรรม ในคลิปนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ย FC ทุกท่านคะ คนที่เป็น YouTube บางท่านที่อาจจะ ถูกกระทบนงก็ต้องกราบขออภัยด้วย แต่ว่านงอยากจะพูดถึงสิ่งที่ว่า เราคิด แล้วมันเป็นอย่างที่ คุณสุเทพพูดเหมือนกัน ทำไมทนายนงทนายอุทัยถึงถูกด่าถล่มยับ เพราะการที่ว่าเราไปประโคมข่าว แล้วไปประโคมความรู้สึก แล้วไปประโคมอะไรเนี่ยให้กับAFC ของเราเนี่ยมากเกินไป แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าเป็น YouTube ด้านข้างเท่านั้นเนาะคนที่ประโคมเรื่องนี้ก็เจ้าตัวก็ประโคม ตัวเราก็มีส่วนด้วยเหมือนกัน แต่ว่านั่นคือเป็นบทเรียนนงก็เลยบอกว่าสิ่งที่คุณสุเทพพูดตรงนี้นงเห็นด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่ดี มันเป็นเหมือนกับบางครั้งเนี่ยบอกว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นบางคนก็อาจจะบอก แต่นงพูดถึงว่าที่สุเทพพูดนะที่บอกว่าห่วง หมูอ้วนอย่างเงี้ยนะนงขออนุญาตที่จะใช้ชื่อนี้ นั่นมันเป็นความรู้สึกของเขาจริงๆนงเชื่ออย่างนั้นเพราะนงก็เคยรู้สึกแบบลักษณะอย่างนั้นนะคะเพราะว่าในช่วงแรกที่มีการทำพูดถึงเรื่องนี้ นงเป็นห่วงนะมันมีเป็นความเป็นห่วง หลายทางเพราะว่าด้วยความที่ว่า เราเป็น YouTube แล้วเป็นนักทำคอนเทนต์ คำว่าคอนเทนต์เนี่ยมันจะมีคำอธิบายว่ายังไงล่ะคะมันเป็นการหลอกลวงหรือก็ไม่ใช่แต่ว่าเรากำลังพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่เราอาจจะพูดเกินจริงไปแล้วสร้างให้มันแบบดูน่ากลัวเกินไปคือเราไม่สื่อออกไปตรงๆทีนี้ถ้ามันเกิดการ คือมันเหมือนกับว่าไปทำให้เขามีตั้งรับไว้สูงถ้ามัน feedback กลับมาถ้ามันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดมันจะนำความเสียหายซึ่งคุณสุเทพนี่คงจะเห็นแบบนั้นแล้วนงก็มีความรู้สึกกังวลแล้วก็ไม่ว่าทีมทนายของที่มีการไปดำเนินการในเรื่องนี้ท่านก็ต้องมีความรู้สึกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะพูดถึงสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับข้อกฎหมายที่เราจะดำเนินการเนี่ยมันต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ พอเวลามันขึ้นไปสู่ศาลเนี่ยเราจะพูดไม่ออกนะคะเหมือนกับตอนนี้ก็มีนักกฎหมายบางท่านเนี่ยมากล่าวหาYouTube ของเราในเรื่องของยาเสพติดนั่นนี่หรือพูดถึงในลักษณะที่มันจะทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยมันไม่สมควร อย่างยิ่งส่วนนี้เนี่ยเราในฐานะเป็น YouTube เนี่ยนงอยากจะพูดเรื่องนี้นงเห็นด้วยกับที่คุณสุเทพพูดการที่ว่าเราลุงป้าถูกกระทำจนทำให้คนอื่นเกลียดชัง เนี่ยเราไม่ชอบคนฝ่ายตรงข้ามเหมือนไอ้ไหลเนี่ยเหมือนกันเหมือน ดำเนี่ยเหมือนกันโอเคว่าบางทีก็กวนนะบางครั้งเขาอาจจะพูดนะแต่ว่าเราเอาให้พองามนงมีความคิดว่าอย่างนั้นนะทุกคนเนี่ยเขาก็มีคนที่เขารักเขาก็มีครอบครัวแล้วก็เราไม่ได้เป็นศัตรูกันมาก่อนบางครั้งนี่ความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วก็ไม่ถึงขนาดจะต้องมาเป็นศัตรูแล้วก็ฟาดฟันกันอย่างไม่มีเมตตาว่าเวลาไปเจอหน้ากันนี่มองหน้ากันแล้วอายกันไหมล่ะนงไปเจอหน้าของเขานงก็เห็นว่าเขาก็ ไม่ใช่ว่าเราคือแม้แต่ยายานเองแท้ๆเนี่ย เวลาด่าเวลาอะไรเงี้ยเวลาเจอหน้ากัน นงไม่ได้มีความโกรธแค้นหรือไม่ได้มีความเกลียดนะนงมีความรู้สึกว่า เราใช้ปากของเราเนี่ยให้ความรู้ทางกฎหมายแล้วก็อาจจะมีการไปกระทบคนอื่นเพราะว่าการพูดวิพากษ์วิจารณ์ ข้อคิด การกระทำของคนบางคนก็อาจจะไปกระทบแต่ว่าเราควรจะใช้อย่าไปเอาความรู้สึกไม่ดีอย่างยานนี่ก็เกินเหตุนงก็คิดว่ามันก็ไม่น่ามันก็มีเยอะนะแต่ที่พูดมาในวันนี้คือนงอยากจะบอกว่า มันไม่มีใครผิดทั้งหมดหรอกคุณสุเทพพูดในส่วนที่ว่าความหวังดีก็ถูกต้องสิ่งที่คุณไปใส่สีตีไข่แล้วมันทำให้ทุกอย่างมันแย่ไป มันก็ถูกต้อง แต่ว่าบริบทของการทำ YouTube มันบางครั้งน่ะถ้ามันไม่มีการเสริมไปบ้างมันก็อาจจะทำให้มันเป็นข้อที่พูดว่ามันอาจจะไม่น่าติดตามอันนั้นก็แล้วแต่แต่ว่านงมองว่าส่วนนี้นี่ก็ให้เห็นความน้ำใสน้ำใจของเขาที่คิดนะคะเพราะฉะนั้นนี่ที่พูดมาก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ย มีมุมมอง เห็นความเป็นความ เห็นแนวความคิดแล้วก็ เขาไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อใครก็ลองดูนะคะ คิดถึงความรู้สึกที่ดีที่มีต่อกันสำหรับวันนี้เนี่ยนงก็พูดด้วยความรักเนาะยูทูบเบอร์สายขาวของเราเนาะนงใช้คำว่ายูทูบเบอร์สายขาวคือเราจะไม่ทำให้เกิดความเกลียดชังแต่เราก็จะทำเหมือนที่ลุงพลบอกอะไรที่มันเป็นผลงานสร้างสรรค์นี่เราก็ทำมันไม่ใช่ว่ามันจะทำไม่ได้มันจะอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ต้องมาด่ากันหรือว่าทะเลาะกันมันถึงจะสามารถอยู่ได้มันถูกต้องทั้งหมดนะคะ FC ก็ ขอให้ YouTube เนี่ยเราได้พิจารณาแล้วก็เดินไปให้ถูกต้องนะคะขอบพระคุณค่ะ